ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราพับตามขั้นตอนได้แล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งค่ะติดเกสรตรงกลางเหรียญโปรยทานค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะติดเกสรตรงกลางเหรียญโปรยทาน ตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ ค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะเตรียมนะคะริบบิ้นสีที่เป็นกากเพชรค่ะ สีใดก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะ และริบบิ้นสีเขียวค่ะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบใบ และจากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ และแต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ และเราก็จะพับครึ่งค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ แล้วก็จะหยิบเส้นริบบิ้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองมาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และจากนั้นหยิบเส้นที่สี่ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราก็จะหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือค่ะ ไล่พับไปจนครบนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานแปด โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมานะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นที่สองก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แล้วก็เส้นที่สามค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นเราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สามสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงโผล่ในห่วงที่สองแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านและทำการวางทับค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้วางทับไปทางด้านหน้าโดยเราจะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางด้านซ้ายคือซ้ายมือค่ะ วางทับไปด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นเราก็จะไล่วางทับไปเรื่อยๆค่ะ จนสังเกตว่าด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ ค่ะ เมื่อด้านบนเหลือสามเส้นเราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน โอเคค่ะ และจากนั้นเราก็จะกลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ สอดเก็บนะคะ ใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นค่ะ เส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดนะคะ แปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดนะคะ แปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นสีที่เป็นกากเพชรค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสอดให้พอดีกับเส้นริบบิ้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ เทคนิคในการสอดนะคะ เราก็จะนำกากเพชรค่ะเข้าไปด้านใน แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาวค่ะ แล้วตัดริบบิ้นให้พอดีนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนนะคะ ทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นสีจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบแรกค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหน้าขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มทำกลีบรอบแรกนะคะ ตัวอย่างในการทำกลีบรอบแรกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมานะคะ แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอกค่ะ ใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ ผูกด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะ และจากนั้นนะคะ คู่ที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอกใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ ผูกด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ และจะทำการสอดเก็บนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ สอดใต้เส้นคู่ที่เราหยิบค่ะ โผล่ด้านหน้านะคะ เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นค่ะ คู่ถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และเราจะสอดริบบิ้นนะคะ ขึ้นด้านบนค่ะ เราจะสอดตรงกลางกลีบที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ สอดนะคะ ตรงกลางกลีบ ที่อยู่ด้านหน้าของเส้นนั้นค่ะ ขึ้นไปด้านบนประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกลีบรอบที่สองค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่สอดนะคะ ให้ครบทั้งหมดนะคะ แปดเส้นหรือแปดคู่ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบนะคะ แต่ละกลีบขึ้นด้านบนครบนะคะ ทั้งหมดนะคะ แปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่สองนะคะ ตัวอย่างในการทำกลีบรอบที่สองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เทคนิคในการทำกลีบรอบที่สองนะคะ เราจะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมาแล้วเราจะม้วนโค้งออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งนะคะ เข้าไปด้านในออกด้านนอกค่ะ ใช้ปลายสอดใต้เส้นสีขาวที่อยู่ด้านหน้าของกลีบที่เราหยิบค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นคู่ถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอกประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ อ้อมกลีบด้านหน้าที่เราหยิบค่ะ แล้วก็ม้วนปลายโค้งค่ะ ออกมาด้านนอก ใช้ปลายสอดใต้กลีบสีขาวค่ะ ด้านหน้าจากกลีบที่เราหยิบค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนค่ะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งหมด แปด คู่เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนนะคะ จนครบทั้งหมดนะคะ แปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบใบค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบใบนะคะ เราก็จัดกลีบด้านบนค่ะ เข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ และจากนั้นค่ะ ตัวอย่างนะคะในการทำกลีบใบค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ผลักขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ และคู่ถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะ ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่ทำกลีบใบรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะก่อนที่เราจะทำกลีบใบรอบที่สองนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จะเลือกค่ะ หยิบคู่ใดก่อนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ และจากนั้นค่ะ เราจะม้วนโค้งไปทางด้านหน้าค่ะ ใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าค่ะ จากเส้นที่เราหยิบค่ะ แล้วดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะจากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก่อนที่เราจะทำกลีบใบรอบที่สองนะคะเราจะเน้นนะคะริบบิ้นสีเขียวค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะมาทำตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะเราก็จะหยิบริบบิ้นสีเขียวขึ้นมาค่ะและเราก็จะสอด ด้านหลังนะคะให้พอดีกับเส้นริบบิ้นที่เหลืออยู่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ตัดให้พอดีนะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะไล่สอดริบบิ้นสีเขียวค่ะให้ครบทั้งหมดนะคะแปดคู่ค่ะแล้วเราค่อยเริ่มทำกลีบใบรอบที่สองค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นสีเขียวจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะและจากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มทำกลีบใบสีเขียวตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมาแล้วก็ผลักออกมาด้านนอกม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะจากนั้นใช้ปลายสอดบนเส้นถัดไปค่ะแล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่สองตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะและจากนั้นค่ะคู่ถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบใบจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ เทคนิคในการสอดเก็บค่ะ เราจะผลักริบบิ้นคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ตัดนะคะริบบิ้นที่เหลือออกนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านบนประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้งหมดแปดคู่เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดคู่แล้วนะคะ เราก็ได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานค่ะในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ และจากนั้นค่ะเราก็จะติดเกสรนะคะ ตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ฝากนะคะ เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานค่ะ มือใหม่หัดทำด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ